ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อผู้ดีคาดผีประกาศข่าวเซอร์จิมก่อนเบรกคริสต์มาสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงการเข้าลงทุนหุ้นจำนวน 25% ของเซอร์จิมแรดคลิฟภายในสัปดาห์นี้ตามรายงานของเดลิเมลสื่อดังแดนผู้ดี มหาเศรษฐีชาวอังกฤษเตรียมที่จ่ายเงิน 1.25 พันล้านปอนด์ในการเข้าร่วมเจ้าของร่วมของทีมยักษ์หลับลึกของพรีเมียร์ลีก แรดคลิฟจะซื้อหุ้น A แชร์ 25% ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กและหุ้น B แชร์ซึ่งมีอำนาจในการลงมติผู้ถือหุ้นสโมสรจากตระกูลเกลเซอร์อีก 25% คาดการณ์กันว่าเขาจะอัดฉีดเงิน 245 ล้านปอนด์เข้าสู่สโมสรเพื่อยกระดับโอลด์แทรฟฟอร์ดและศูนย์ฝึกแคร์ริงตัน โดยโครงสร้างทางกฎหมายนั้นอาจทำให้การยืนยันนั้นเกิดความล่าช้าแต่พวกเขาหวังว่าการประกาศอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นก่อนช่วงคริสต์มาสเบรก หากไม่มีการประกาศภายในวันศุกร์นี้คาดการณ์ว่าการยืนยันจะมีขึ้นในช่วงปีใหม่ และหลังมีการประกาศอย่างเป็นทางการ การอนุมัติการเข้าถือหุ้นคาดว่าจะกินเวลาไปอีกประมาณ 6-8 สัปดาห์ แรดคลิฟจะเข้ามามีบทบาทในการควบคุมกิจการฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดโดยที่จอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการกีฬาจะยังคงทำหน้าที่ต่อไปในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้ ก่อนจะย้ายไปรับหน้าที่ใหม่ในสโมสรหากอินเนออสนั้นเข้ามาดูแลกิจการ เซอร์จิมแรดคลิฟเตรียมแนะนำให้มีการลดตำแหน่งงานและใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่แมนยูไนเต็ดหลังเสร็จสิ้นแผนการซื้อหุ้น 25% ของสโมสร เดลิเมลรายงานหลังจากการตรวจสอบความรอบคอบที่ดำเนินการโดยอินเนออสก่อนที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่า 1.25 พันล้านปอนด์อย่างเป็นทางการโดยแรดคลิฟระบุว่ายูไนเต็ดมีพนักงานในหลายด้านมากเกินไปและบางแผนกจะได้รับประโยชน์จากการปรับโครงสร้างใหม่ ยูไนเต็ดมีพนักงานเยอะกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกโดยมีพนักงานมากกว่า 11,000 คนในบัญชีเงินเดือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จำนวนดังกล่าวสูงกว่าคู่แข่งในกลุ่มบิ๊กซิกด้วยกันทั้งหมดโดยลิเวอร์พูลมีพนักงานราว 900 คน สเปอร์ 750 คน แมนซิตี้ 720 คน และอาร์เซนอล 700 คน ผีแดงมีการเพิ่มของพนักงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยจำนวนพนักงานเพิ่มขึ้นจากราว 800 คนเป็น 1,112 คนในปีนี้การเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เป็นที่เข้าใจว่ามาจากการลงทุนครั้งใหญ่ด้านการค้าและดิจิทัลของธุรกิจโดยบางส่วนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยอมรับว่าพวกเขามีพลังงานล้นเกินไปในบางพื้นที่ เป็นที่เข้าใจกันว่าแรดคลิฟกำลังสนับสนุนแนวทางที่ไม่ใช่แค่การลดต้นทุนเนื่องจากความเชื่อที่ว่าตัวเลขที่น้อยลงสามารถสร้างระดับความรับผิดชอบที่มากขึ้นและความชัดเจนของวัตถุประสงค์มากขึ้น เรื่องราวของความไม่แน่นอน ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ผีตัวที่ 13 โดยโกซุย แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงทราบดีว่าหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้คือเรื่องขาดความคงเส้นคงวาและมีผลงานไม่แน่นอน นั่นเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลงานของปีศาจแดงไร้ความต่อเนื่องเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับกันไปจนไม่สามารถเดาได้เลยว่าแต่ละเกมจะออกมาเช่นไร เหมือนอย่างเกมล่าสุดที่หลายฝ่ายต่างลงความเห็นหรือบางคนฟันธงไปล่วงหน้าว่าเอริค เทน ฮากคงจะเจอฝันร้ายในการมาเยือนแอนฟิลด์ของหงแดงเหมือนฤดูกาลที่แล้วแต่ลงท้ายกลายเป็นผลเสมอแบบไม่มีสกอร์ซึ่งเชื่อว่าคงสร้างความประหลาดใจได้ไม่มากก็น้อยไม่เว้นแต่สาวกผีแดงที่คงไม่คิดว่าจะออกมาในรูปแบบนี้ ถือเป็นผลการแข่งขันที่ดีของยูไนเต็ดและเป็นอีกนัดที่อยู่เหนือความคาดหมายแน่นอนว่ามันคือ1คะแนนที่ดีและความมั่นใจเล็กๆจากนัดล่าสุดแต่หากลงลึกไปยังภาพรวมก็น่ากังวลเพราะความไม่แน่นอนของทีมที่แสดงออกมาให้เห็น บทจะทำได้ดีก็น่าชมเชยแต่บทจะหลุดก็หลุดแบบเละเทะพร้อมโดนฝ่ายตรงข้ามยำใหญ่ได้ตลอดไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใคร สิ่งเหล่านั้นคือปัจจัยที่สร้างความยากลำบากให้เทนฮากซึ่งเชื่อว่าเทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์คงปวดหัวอย่างมากที่ทีมกลายสภาพเป็นเช่นนี้ ความคงเส้นคงวาคือสิ่งที่ ETH ตามหาแต่เหมือนยิ่งพยายามมากเท่าไหร่กลับยุ่งเหยิงไปมากกว่าเดิมแถมผลงานไร้ความแน่นอนยากคาดเดาในซีซั่นนี้ทำให้ทุกอย่างขาดขาดให้หายไม่ต่อเนื่องแถมยังส่งผลไปยังความมั่นใจของทีมแบบเลี่ยงไม่ได้ คาดว่าสถานการณ์ของปีศาจแดงจะยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเว้นเสียแต่ว่าบรรดาแนวรุกจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งซึ่งส่วนตัวไม่ได้คาดหวังให้เปรี้ยงปร้างระเบิดผลงานในทันทีแต่ขอแค่สัญญาณที่ดีส่งออกมาให้เห็นก็นับว่าดีมากแล้วการจบสกอร์ที่ไร้ความเฉียบคมการเข้าทำที่ไร้มิติหรือการฉวยโอกาสสำคัญเมื่อมันมาตกตรงหน้าสิ่งเหล่านั้นทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานทุกอย่าง นั่นคืออีกหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกมของปีศาจแดงไม่เป็นไปตามความประสงค์ของเทนฮากเมื่อแนวรุกไร้ประสิทธิภาพก็ยิ่งทำให้โอกาสได้ผลการแข่งขันที่ต้องการยากกว่าเดิม กับระยะทางที่กำลังดำเนินมาถึงช่วงครึ่งซีซั่นสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงอยากเห็นคือพัฒนาการที่ดีขึ้นอาจไม่ต้องดีเลิศทันทีทันใดแต่หากมีสัญญาณบวกส่งออกมาก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าพึงพอใจมากแล้ว ไร้คู่แข่งเอริค เทนฮากขึ้นแท่นเต็งตกเก้าอี้คนต่อไป หลังจากที่สตีฟ คูเปอร์ถูกอับไปหีบพ้นเก้าอี้ผู้จัดการทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์เรียบร้อยแล้วล่าสุดสกายเบ็ดได้ยกให้เอริค เทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งตกงานคนต่อไปด้วยเรทจ่ายต่ำสุด 5-2 อัตราผู้จัดการทีมตกงานคนต่อไปในพรีเมียร์ลีกจากสกายเบ็ดเอริค เทนฮากจากแมนยูไนเต็ด 5-2 รอยฮอดสันจากคริสตัลพาเลซ 4-1 แวงซองกอมปานีจากเบอร์ลี่ 7-2 เมาริโซ โปเชติโนจากเชลซี 10-1 เดวิดมอยจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแกรี่โอนิลจากวูฟแฮมตัน 12-1 อันโดนี อิราโอลาจากบอร์นมัธมาโกซินวาจากฟูแล่ม 18-1 เอ็ดดี้ฮาวจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 20-1 สื่อเผยแมนยูสนใจดึงผู้อำนวยการกีฬานิวคาสเซิลเข้ารับตำแหน่งที่สโมสร แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟว่าที่ผู้ถือหุ้นร่วมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเข้ามารับบทบาทที่สโมสร แรดคลิฟกำลังจะเข้าถือหุ้นของปีศาจแดงด้วยจำนวน 25% หรือเป็นเงินจำนวนมูลค่า 1.3 พันล้านปอนด์และจะดูแลเรื่องปฏิบัติการทางด้านฟุตบอลของสโมสร มหาเศรษฐีชาวอังกฤษเตรียมเปลี่ยนแปลงทีมงานบริหารหลังจากริชาร์ดอาร์โนอำลาตำแหน่ง CEO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอชเวิร์ธมีผลงานที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่อยู่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแล้วก่อนย้ายไปนิวคาสเซิลโดยมีบทบาทสำคัญสำหรับดีลคว้าตัวคีแรนทิปเปียร์อเล็กซานเดอร์อิซักและแอนโทนีกอร์ดอน นั่นทำให้แรดคลิฟมองว่าแอชเวิร์ธเป็นตัวเลือกที่เขาอยากได้เข้ามารับหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬา นอกจากนี้แล้วแรดคลิฟสนใจดึงชองโคลดบลองอดีตผู้บริหารของยูเวนตุสและปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้ามาแทนที่ริชาร์ดอาร์โนในตำแหน่ง CEO อีกด้วย เริ่มแล้วสเปอร์เดินหน้าเจรจาดึงกองหลังเป้าหมายแมนยูร่วมทัพช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มต้นเปิดโต๊ะเจรจากับนีสเพื่อขอดึงชองแคลร์โตดิโบกองหลังเฟรนช์แมนมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้ตามรายงานจากฟาบริโซ โรมาโนสเปอร์กำลังเผชิญกับปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บหลายรายรวมถึงมิกกี้ฟานเดอร์เฟนปรากหลังคนสำคัญที่พลาดช่วยทีมมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนื่องจากเจ็บต้นขา ล่าสุดฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวคนดังผู้ซึ่งเชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะยืนยันผ่านทวิตเตอร์ว่าโตดิโบอยู่ในรายชื่อลำดับต้นๆที่สเปอร์ต้องการดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามดีลนี้จะไม่ใช่ดีลที่ง่ายสำหรับท็อตแนมแต่ตอนนี้พวกเขาได้เปิดฉากเจรจาแล้ว ทางนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจชองแคลร์โตดิโบเช่นกันซึ่งเขาอยู่ในรายชื่อเสริมทัพของปีศาจแดงมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว แมนยูเอาไง อองตวนกริสมันคอมเมนต์ถึงเมสันกรีนวูดกริสมันสตาร์เลือดน้ำหอมตาบันได้2ประตูในเกมพาแอตเลติโกมาดริดนำห่าง 3-1 ในนาทีที่ 69 ซึ่งทำให้เขานำเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลร่วมของสโมสรด้วย อย่างไรก็ดีเคตาเฟ่มาได้2ประตูแบ่งแต้มออกไปในนาทีที่ 87 และ 90+3 ซึ่งแม้กรีนวูดจะไม่ได้ยิงประตูในเกมนี้แต่กริสมันออกปากชมดาวเตะวัย 22 ปีหลังเกม เมสันกรีนวูดสร้างปัญหาให้เราเป็นอย่างมากในครึ่งหลังเราไม่สามารถหยุดเขาได้เลยและมันส่งผลเสียหายต่อเรากริสมันเอ่ยถึงขณะนี้กรีนวูดยิงประตูให้เคตาเฟ่ไปแล้ว 5 ประตูจาก 15 นัดในทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนยูไนเต็ดแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์โดยเจ้าตัวมีสัญญากับผีแดงจนถึงปี 2025 อย่างไรก็ดีแม้กรีนวูดจะสร้างชื่อได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกสเปนหลังรอดตัวจากคดีฉาวในบ้านเกิดแต่เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดไม่น่าจะดึงเขากลับมาลงสนามหลังโดนสังคมแอนตี้จนทำให้สโมสรตัดสินใจหาทีมให้เด็กปั้นได้ลงบู๊ จากผลงานที่น่าประทับใจของกรีนวูดทำให้เขาตกเป็นข่าวลือกับหลายทีมในลาลิก้าทั้งเรอัลโซเซียดาดบาเลนเซียและบาร์เซโลนาโดยที่ยังไม่นับรวมเคตาเฟ่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ